ร้านพุงอิ่ม ณ ริมน้ำ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มีอะไรเด็ดไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่พุงอิ่ม ณ ริมน้ำแล้วนะฮะ ตอนนี้เราได้สั่งก๋วยเตี๋ยวนะฮะ แล้วก็หอยทอด นี่ฮะ หอยทอดนะครับ แล้วก็ที่นี่มีเกี๊ยวด้วยนะ เกี๊ยวทอดนะฮะ แล้วก็จะมีแบบเป็นขนมจีบแบบนี้นะฮะ น่าทานมาก สามสีนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่ก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นนะ มีผัดกะเพราด้วย ผัดกะเพราด้วย น่าทานมาก นี่นะฮะที่เราสั่งมานะครับ เป็นเส้นเล็กหมูรวมนะฮะ ครบสูตรจริงๆ มีทั้งเส้นนะฮะ หมูเปื่อย หมูสดนะฮะ แล้วก็มีกากหมู มีลูกชิ้นด้วยนะฮะ งั้นอยากรู้เลยไหมว่าแบบมันอร่อยขนาดไหน งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันครับ เส้นเล็กนะฮะ อืม เหนียวนุ่มมาก เส้นเหนียวนุ่มมาก มาเดี๋ยวเราลองตับนะฮะ เฮ้ยมันอร่อยมากเว้ยตับอะไปกินที่อื่นอะมันแข็งใช่ไหมแต่ที่นี่คือแบบมันนุ่มมากๆอะมันสามารถแบบกินแบบสบายได้เลยแบบไม่ต้องปวดกรามไม่ต้องปวดฟันนะ <laughs> โอเคงั้นมันมีอย่างอื่นด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าครับ ต่อไปนะครับเป็นหอยทอดนะฮะหอยทอดนี่บอกได้เลยว่าแห้งดีมากนะฮะมันไม่ฉ่ำน้ำมันอะมันเหมาะกับการคนที่แบบรักษาหุ่นแบบไม่อ้วนกินแล้วไม่อ้วนอะไรเงี้ยครับมาเดี๋ยวเรามาเทน้ำจิ้มนี่ฮะแล้วก็ราดลงไปเลยนะครับ ผมมาเป็นคนกินน้ำจิ้มมากผมก็เทหมดเลยนี่ มาเรามาลองกันโหอืมกรอบมาก อร่อยอร่อยอร่อยอืมอร่อยจริงๆถั่วงอกก็อร่อยแป้งก็อร่อยหอยนี่คือเต็มคำมากครับอืม มาครับพุงอิ่ม ณ ริมน้ำแนะนำมาได้เลยครับ อยู่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ นี่อีกอย่างที่นี่นะครับเขาเปิดทุกวันนะฮะเวลา แปดโมงถึง สี่โมงเย็นนะฮะทุกคนสามารถมาได้นะ แต่ถ้าให้แนะนำนะฮะถ้าจะมามาวันปกติดีกว่านะถ้าเป็นวันหยุดนี่คนเยอะมาก เคยมาแบบวันหยุดแล้วแบบแม่งไม่มีที่จอดแล้วก็ไม่มีที่นั่งแล้วแบบเราก็เลยต้องกลับวันนี้เราก็เลยแบบมาวันแบบปกติ อืม ซึ่งแบบมันไม่มีคนมันสบายมากเลยเว้ย เออ นั่นแหละ อยากให้ทุกคนแบบได้มาจริงๆ มาลองดูครับ เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวอืมเกี๊ยว เกี๊ยวนี้มันชุดเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาท
ชุดละยี่สิบนะทุกคน ถูกมาก ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดชิ้นยี่สิบคุ้มโคตรแล้วขนมจีบอ่ะยี่สิบยี่สิบเหมือนกันหกชิ้นยี่สิบอืม อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยทุกคน เนี่ยอย่างหอยทอดเนี่ยก็สี่สิบสี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวมันเท่าไหร่นะ
ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบเหมือนกัน แล้วก็หอยทอดสี่สิบนะฮะเนี่ยกากหมูล้นถ้วยยี่สิบโคตรคุ้มบอกได้เลย ถ้ามาแล้วไม่เสียใจแน่นอน จะบอกว่าที่เนี่ยอาหารอะคะแนนแบบสิบเต็มสิบแล้ววิวนี่คือหลักล้าน เออแบบมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยากว้างมากแล้วแบบเจอฝั่งนู้นที่มีแบบร้านอาหารมีวัดสวยมากเออสวยโคตรๆบอกได้เลยว่ามาที่นี่ไม่เสียใจแน่นอนนะครับเยี่ยมเนี่ยแล้วเราก็สามารถกระโดดลงไปอันเนี้ยเป็นสระว่ายน้ำ
เลือกให้ดังเลยจะบอกให้
ดังเลยใช่ไหม
จากคนไม่รู้จักก็จะรู้จัก
อ่ะ เนี่ยที่เขาตั้ง
กู้ภัยก็จะรู้จัก
ที่เขาแบบกั้นไว้อย่างเงี้ยคือสระว่ายน้ำอืมอืมดูกากหมูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินโชว์นะเดี๋ยวจะกินโชว์ว่ามันมันกรอบขนาดไหนบอกได้เลยว่ามันไม่เหนียวนี่เดี๋ยวดูนะฟังเสียงอย่างนี้นะโคตรกรอบเลยจริงๆอยากให้เพื่อนมากิน เกี๊ยว อืม กรอบโคตร
ขนมจีบอืม
เอาแบบมากรอบ
มุกไงมุกไง
อืมขนมจีบ <laughs> พักพักมันไม่ได้กรอบเด้อ มันกรอบไอ้นี่ไงไอ้เนี่ยกระเทียมทอด เขาเรียกว่าอะไรวะกระเทียมเจียวอืม อร่อย ที่นี่เขามีให้อาหารปลาด้วยนะครับ กระปุกกระป๋องกระป๋องละยี่สิบนะฮะสามารถมาให้ได้นะฮะดูปลาเยอะมากเยอะมาก มาดูกัน เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรปลาเสือไหม ปลาเสือไหมปลาเสือกับปลาไอ้หางแดง เยอะมาก นะฮะ
ยัน
ปลาตะเพียนนะปลาตะเพียนเล็กๆ เยอะมาก แวะมาให้อาหารปลาได้นะครับอยู่ในร้านนี่แหละ แล้วก็ กระป๋องละยี่สิบนะฮะถูกๆนะฮะให้น้องปลากินทำบุญด้วย ได้ทั้งอิ่มท้องนะฮะได้ได้ทั้งทำบุญด้วยนะฮะยังไงก็ฝาก ฝากทุกคนนะฮะกดติดตามด้วยนะกด subscribe นะฮะแล้วก็กดกดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะฮะยังไงก็ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย